วัสดีเพื่อนๆคนงาม <laughs> วันนี้เราได้นัดเพื่อนๆสาวไทยทั้งสองท่านนะคะ มารับประทานซูชิด้วยกัน นี่ร้านนี้วินี่เดี๋ยวให้ดูร้านแป๊บหนึ่งคนหนึ่งมาได้คนหนึ่งมาเดี๋ยวค่อยดู นี่ร้านนี้ค่ะ และนี่ก็คือเพื่อนสาวของเรานะคะรุ่นพี่กำลังเดินมาแล้ว และนี่ก็คือลักซ์เทริยากินะคะ อาหารของเราเอง แล้วก็นี่ตามด้วย ซูชิชุดเล็ก นิดนึง และอันนี้ก็คืออาหารของพวกเรานะคะ แต่ละคนสั่งอย่างละสองขอบอกว่าแซ่บเวอร์ไงล่ะ ไงล่ะ น่ากินไหมล่ะ อ่ะ ว่าแล้วก็ไปจัดเลยเดียจะกินแล้วนะคะ จะกินแล้วนะ เอาล่ะ ลุย
ขึ้นสมอง
มันเห็น โอ้ย
ไปเดี๋ยวนี้
ต้องขออนุญาตซดน้ำชาก่อนนะคะ เมื่อกี้วาซาบิมันหินมากเกินไปค่ะ <laughs> เอาเดิม เมืองที่เราอยู่นะคะ ชื่อเมือง Ludvika นะคะ ของประเทศสวีเดนนะคะ เป็นภาคเหนือตอนล่างเนาะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ เป็นร้านแรกเลยที่ว่าได้นะคะว่าเป็นร้านแรกที่ทำซูชิในเมืองนี้นะคะ พี่เขาก็ย้ายมาจากในสต็อกโฮล์มอะค่ะ แล้วก็นะ ทุกคนถ้ามาที่ Ludvika อย่าลืมมาชิม ต้องลองต้องลอง ร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดมาก อาหารอร่อยและมาตรฐานสดใหม่ตลอดเวลาจ้า ไปแล้วจ้ะ ขออนุญาตไปแซบต่อกับเพื่อนๆก่อนนะจ๊ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์นะ อย่าลืมกดติดตามให้เขาด้วยล่ะ ไปแล้วนะ สวัสดีจ้า อืม